วันนี้เยี่ยมไปทำรายงานบ้านเพื่อนนะคะ คืนนี้เยี่ยมไม่กลับบ้านค่ะ
รถมาพอดีเลยแยมไปกันเถอะ
ค่ะ
ขึ้นก่อนเลยครับที่รัก
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โรงแรมแกรนด์วิวนะครับ
ครับลุง
ลูกค้ารัดเข็มขัดด้วยนะครับ
วินช่วยนะ
บินคะ เยี่ยมใส่เองได้ค่ะ
ให้วินช่วยเถอะนะวินอยากดูแลสุดที่รักของวินมา
วิน
แยมจะเขินทำไมใกล้ชิดกว่านี้เราก็เคยมาแล้ว
ตาถึงไม่เบาได้หนุ่ม ไปจีบสาวสวยๆแบบนี้มาจากไหนเหรอ
อ๋อ ลุง เขาจีบผมเองอะครับ
โอ้โห ไฟแรงเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ
วิน ไปด้วยสิ
ลุงจะบอกให้นะ ตอนลุงหนุ่มๆอ่ะ ลุงก็ไฟแรงอย่างนี้แหละ สาวๆคนไหนที่เขาว่าสวยนะ เสร็จลุงทุกราย ลุงจะมาเป็นเมียหมดอ่ะ
โอ้ โคตรเฟี้ยวเลยอะลุง ผมว่า ลุงต้องมีเมียหลายคนแน่เลยอะ
แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าไม่เชื่อนะ เดี๋ยวลุง จะจีบยายหนูนี่ให้ดู
แน่ใจเหรอลุง ผมว่า แฟนผมเขาไม่สนใจลุงแก่ๆลุงหรอก
คนสวยครับ คืนนี้ กลับบ้านกับลุงนะครับ
เอาเฮ้ยลุง ชวนกลับบ้านเลยเหรอวะเฮ้ยมันจะเกินไปแล้วนะเว้ยพูดอย่างนี้กับแฟนผมได้ไงอะ
ใจเย็นก่อนไอ้หนุ่ม ลุงว่า เราให้ยายหนูนี่เป็นคนตอบดีกว่า ว่าจะกลับบ้านกับลุงไหม
ฉัน
ว่าไงครับคนสวย ลุงรอคำตอบอยู่นะครับ
กลับค่ะกลับ วันนี้ฉันจะกลับบ้านกับพี่ค่ะ
ดี งั้นคืนนี้
แยม คิดไม่ถึงเลยนะว่าจะเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย ทำไมถึงเลือกกลับกับไอ้ลุงแก่เงี้ย
วิน ไว้แยมอธิบายวินทีหลังนะ วันนี้วิน
พอได้แล้ว จะพูดอะไรกันนักหนาวะ
อ้าว พูดงี้เหรอพูดงี้ก็สวยดิวะ มันหาเรื่องกันดิฉันนี่หวะ
ได้ อยากมีเรื่องใช่ไหม อยากมีเรื่องใช่ไหม
ฮ่าฮ่า
มานี่
หมาเนี่ย
จะเอาใช่ไหมฮะ
ป๋า ป๋าค่ะป๋าป๋าอย่าทำอะไรวินเลยนะคะ
ป่ากันเหรอ ทำไม แยมถึงเรียกไอ้ลุงแก่ๆนี่ว่าป่า
ก็ยายหนูเนี่ย มันเด็กพี่เว้ย เด็ก
ผมขอโทษครับ